ผมก็วันนี้ก็ได้มาอาบน้ำกลางห<ม>้างก็ดีใจมากๆที่ทางชาเวอร์ชาเวอร์ทู่ยวชาเวอร์นะครับผมให้โอกาสดีได้มา <Okay. S 1> มาอยุคนนี้นะครับผมได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนด้วยครับเรียบร้อยยังไงดี่พีก่อนอื่นเลยออกจากบ้านก็ต้องใช้ชาเวอร์ทู่ยวชาเวอร์ก่อนเออโอบับน้ำขนาดไหนสูสีเออสูสีเหลืองเพราะว่าเป็นส่วนตัวชอบแบบกลิ่นน้ำคื่นนะครับซ้อมไม่จังหวะครับน้ำไปที่การเวทีซ้อมเลยตอนเปิดประตูพี่ก็ตกใจเหมือนกันครับว่าเอา้าเปิดแล้วหรออะไรอย่เงี้ยครับผม เขินไหมคะตรงไหนเขินไหมอาบน้ำกลางห้างเขินนิดนึงเขินนิดนึงครับเพราะว่าก็ปกติเราเราก็เห็นแบบเหมือนพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีเวนต์ดับน้ำกลางห้างแล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเอ้ยจะถึงคิวเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่เซ็นชุดวันนี้นิดนึงค่ะยังไงกันเรียบร้อยเรียบร้อยครับก็เป็นแบบสูตรอะไรอย่างเงี้ยแต่ข้างในไม่ธรรมดา มันมันก็มีความเป็นเกร็ดอะไรนิดหน่อยนะครับผมอครั้งเจ็บไปเองในกระจกดูรู้สึกไปไหมเพื่อนเซ็กซี่รู้สึกเออก็โอเคครับผมก็รู้สึกว่าเออก็ถ้าอยากได้แบบโจทย์มาคืออาบน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็อยากให้มันลิงก์กับความเป็นบับเบิ้ลด uh, uh, oh, Ges ้วยความเป็นอะไรอย่างงี้ด้วยความพริ้วด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเลือกเป็นเสื้อตัวนี้มาครับเจ้าเองนะที่รับพี่ใส่เลือกหนูไม่ได้อยากใส่อะไรอย่างงี้ ก็มีคอมเมนต์เข้าไปแมบอกเขาเรียกมาให้ว่าไอชุดเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเขาเป็นเราก็บอกว่าแบบเขาเปิดหลังได้ไหมอะไรเพราะว่าแบบโจมมันคืออาบน้ำใช่ไหมครับแต่มันปิดข้างหน้ามันแบบปิดข้างหลังด้วยแล้วเดี๋ยวแบบคนไม่เข้าใจว่าเอ้ยล่ามนะอะไรอ่าี้ยเทรนที่แฟนเมื่อกี้เป็นอะไรคะเทรนด์คือแบบร้านค้าก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็มาซัพพอร์ตกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนพอแฟนๆรู้ว่าเราจะมาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆก็แบบเออมาคอยดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่ารักดีครับ และคุณชื่อเพิ่มความสามารถในการเป็เซน ตัวแบรนด์สินค้าของเขาพีดีก็ต้องขอบคุณชาเวอร์ชาเวอร์อ,อีกทีครับผมที่เชื่อใจและก <Sure> <shape> ็ม <t une> ั่นใจในตัวพีด้วยครับผมที่เลือกพีมาเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์ด้วยครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มาร่วมงานกับทางชาเวอร์ชาเวอร์แล้วก็ตัวพีเอ็มพีได้มีโอกาสติดตามชาเวอร์ทูชาเวอร์เนี่ยตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วอย่างเงงี้ยยอ่าคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชาเวอร์ชาเวอร์ครับแต่ครึ

ทำงานหนักอะไรขนาดนี้พี่เป็นหนี้เหรอวัยรุ่นสร้างตัวจริงร้อยล้านที่้าเนี่ยร้อยจำไม่ได้ปวดหัวก็ทำงานหนักแล้วครับผมคือพี่ว่าจริงๆแล้วพอด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยเราสึกว่าเออเรายังมีแรงอยู่เรายังพร้อมที่จะทํางานตรงนี้อยู่อะไรเงี้ยก็ หลายงานอะอย่าง shower ทุก shower อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆองนี้ด้วยเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเอ้วันนึงเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นคีบแบบน้ําเราต้องมา represent สินค้าที่เป็นอาจจะเป็นรองพื้นหรืออะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจครับถือว่าเป็นประสบการณ์มากกว่าที่ที่เราได้มาทํางานร่วมกับแบรนด์ต่างๆด้วยครับแต่ <S <S หลายแบรนด์ทำงาน<ะ>เชื่อมั่นในตัวพีมากเลยนะในการ represent สินค้าอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแบบลูกค้าทุกคนมากกว่าครับผม <ๆ S 1> <ๆ S 2> ที่ <ๆ S 2> ที่เชื่อมั่นในตัวพีด้วยแล้วก็จริงๆเราพอเราได้โจทย์มาอย่างเงี้ยว่าโอเคสินค้าไหนเหมาะกับ ตลอดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะน,นี่อาจจะเหมาะนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อให้มันเข้ากับตัวเราด้วยเราจะได้เบลนด์อินกับสินค้านั้นๆที่เราต้องการจะพรีเซนต์ด้วยครับที่รอยังไม่เปิดตัวอันนี้เป็ตัวกันรอ่ครับอ๋อเปิด <laughs> <laughs> ก็ที่จริงก็ยังมีครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตาม,มากันครับว่าสินค้าที่เหลือจะจะ,จะที่กำลังจะเปิดตัวแต่มีอะไรอีกบ้างครับนนที่เรยรู้อย่บ้างหลายสาัวนี้จะเป็นที่นี้มาเป็นเราเป็นถเปีย นการตลาดจริงๆรู้สึกดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือนเ,อาเขาเชื่อมั่นในตัวพีด้วยเ,เชื่อมั่นแล้วมองเราในในในความสามารถหรือว่าในการ represent สินค้าของเขาได้ดีด้วยมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็ดีใจที่หลายๆแบรนด์ให้โอกาสพีมากกว่าครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของพีด้วยที่ที่จะได้มาทำงานได้เจอทีมใหม่ๆได้เจอ ลูกค้าใหม่ๆได้เจอหลายๆคนอะไรอย่างเงี้คยค่บแล้วทคนมองว่าพีพีคือจุดเปลี่ยนทางการตลาดในบ้านเราเลยนะก็สินค้าบางงานขอบคุณแล้วกัน <ๆ S 1> นะครับขอบคุณที่ที่แบบเออเหมือนแบบมองเราเออเป็นบางคนก็จะมองเราแบบเป็นจุดเปลี่ยนหรือว่าเป็นแบบไอดอลอะไรก็ตามขอบคุณแล้วกันครับที่ตัวเพียงสามารถเป็นอินสปิเรชันให้กับหลายๆคนได้ด้วยครับมีตัวไหนที่จะสนใจวาดช่วยหนึ่งไหมแบบตัวพีพีหรออะไรอย่างเงี้ยนกำลังคิดอยู่เลย ก็ก็มีครับก็มีก็มีเราจะรอติดตามแล้วกันเราเปิดตัวแบบหนึ่งกี่ตัวคะนับยี่ห้อไหมอะไรนี้ไหมเราไปตัวกี่ตัวประมาณสี่หมื่นกว่าตัวอันนี้ผ้าหัวนะผ้าหัวเลยหรอสี่หมื่นตัวเลยหรอถ้าพาดหัวอยากเข้าใจผิดนะไม่เป็นโจ๊กนะครับเมื่อกี้ อะไรนะครับเมื่อกี้ที่เดน้นชวย่างาานนด้่วยอะไรแน้เราัวเียรเวลาฟังเนี่บกผมโอ้เพื่มใจเหมือนกันครับผมรู้สึกว่าเออจริงๆแบบเหมือนเหมือนตัวเราเองเราก็ไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่าอย่างอย่างที่พี่เคยบอกว่าจริงๆแล้วแบบเหมือนงานตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้พี่เป็นเด็กขี่อายมาก พี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองไม่เซลฟ์ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะเดินทางมาตรงนี้แล้วก็มีคนที่รักแล้วก็ชื่นชมเรามากขนาดนี้เหมือนกันครับปีทองของเราเลยเออเป็นไปดีดีแค่ครึ่งปีก็เป็นปีทองของเราเลยใช่ไหมคะก็ขอให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะมีมีคนรักอะไรไหมอ่ะในการแบบเ้ยพี่ก็จะกลับบ้านไม่ส่วนมอนิทหน่อย ดื่มนานยอ่อันนี้แกรับโครงการได้งานเยอะหรอมีงานเยอะหรอก็แค่รับโครงการได้งานเยอะเหรอครับถามาพุดัดการเลยตั้งใจทํางานให้ดีที่สุดเ,สเวลาเราได้โจทย์อะไรมาเราก็ทํากันบ้านกับมันก่อนแล้วก็ตั้งใจและลงมือทำกับสิ่งนั้นที่ดีที่สุดครับส่วนแล้วมีเป็นอไมไม่ไม่ค่อยเป็นสายนนไม่เป็นสายาน,น,นาน <laughs> พี่ทำติดใจให้ผมใส่ตอนรับทุกสถานการณ์เโอเคนะโอเคครับโอเคครับต้องมีครับแต่ละดี๋ยวพี่ไล่ไปนะครับ